น้องเพลงแฟมิลี่ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องเพลงแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้นะคะน้องเพลงอยู่ที่สวนสัตว์เปิดซาฟารีนะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าตรงนี้มีอาถรรพ์นะคะ เพราะว่าครั้งที่แล้วคุณแม่เปิดกระจกแล้วปิดไม่ได้ค่ะตรงนี้ พอคราวนี้ปิดไม่ได้เหมือนกัน
ที่เดิมเลย
ใช่ค่ะ
<laughs>
แต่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 คุณแม่ได้สังเกตอะไรตรงกล้องนี้ไหม
สังเกตว่า
เออ มีขี้นก
หือไม่ใช่ ไอติมน้องเพลงอะสิ
อะไร หนูไม่ได้ให้คุณแม่ตรงนั้นสักหน่อย
นี่ กระจกรถฝั่งคนขับ คราวที่แล้วมาเปิดลงไปปิดไม่ได้ เกือบไม่ได้เข้าไปดูสัตว์ มาคราวนี้
เหมือนกันเป๊ะ
เปิดลงไป เอาบัตรให้เจ้าหน้าที่
เหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ
ปิดไม่ได้อีกเหมือนเดิม
งงเลยอะค่ะ
ค่ะ ดูรถเข้าไปดูสัตว์นะ รถเยอะมาก
มันมันอยู่ใกล้มากเลยอะเนี่ย
ม้าลายสกปรก
แล้วมันกินอะไรอยู่ตรงร่องอะอยากรู้อะ
กินหญ้า
ฮะ จริงเหรอ
นี่
จริง
นกเกาะอยู่บนต้นไม้เต็มเลย ตัวเบ้อเริ่มเลยทำไมกิ่งไม้ไม่หักลงมา
จนไม่มียอดไม้ลูก
เออ ต้นไม้โตไม่ได้เลยอ่ะ เพราะว่ามันหนักนกมากอ่ะ
พอจะโตก็นกมานั่งมันก็ล้มไป
เออ
เอาพี่ม้า
เรื่อยๆเออ พี่มา
ทางม้าลายจ้าพี่ม้า
Stay in your car เอ้ย
ไม่รู้ พี่ม้า bye bye จ้าพี่ม้า
บายบาย
ไม่มีกี่เลนนะเนี่ย
อ๋อ คุณแม่หนูรู้แล้วตรงทำไมตรงดินมันมีรูหนูรู้แล้ว
ไม่มีมันมีลูกด้วย
ที่ดินมันมีรูเพราะว่าขาว่าอะไรมันเหยียบ
เฮ้ย
ถ้ามาไม่ลาย
ทำไมเปิดหัวเด็กก็โผล่มาดู
เฮ้ย
อันตรายนะลูก เขาก็ต่อแถวกันได้ด้วย
รู้สิคะคุณแม่คุณแม่นกนกนกเยอะมากเยอะมากเยอะม
อืม
แถวนี้ดีกว่าอันตรายลูก
าก
ใช่แล้ว
เอ้ย
โอ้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 
ปล่อยให้ลูกโผล่หัวมาทำไมเนี่ย
อืม
เอ้ย
อันนี้มันถ่ายย้อนแสงนะคะ เพื่อนๆ มันก็เลยอาจจะเห็นภาพไม่ค่อยชัด
เราว่านกก็เยอะจริงๆนะคะ ตรงนั้นน่าเยอะมากเลยอะค่ะ
นี่นกเต็มเลย
แล้วข้างหน้าเรานี่อันตรายจริงๆตายนะ
ไม่เป็นไรมีทางปากเพื่อน
นก นกเต็มต้นไม้เลยเนาะ ดูต้นไม้แต่ละต้นนี่แบบแทบจะโตไม่ได้แล้วอะ
คุณแม่ดูกรุณาดูบนบ่อด้วย
เนี่ยค่ะ อยู่บน อยู่บนต้นไม้ค่ะ นกทำรังเต็มเลย
จอดอะไรจอด
คันนี้จอดทำไม
ก็น่าดิจอดดูอะไรนะ โอ้ยเที่ยวอย่างนี้ก็ต้องไปตาม
นี่
รถคนอื่นนะคนอื่นวิ่งก็จะวิ่งตามเขา
นกเยอะจริงๆ หางสวยด้วย น่ารักดี
แม่ว่าปลาตัวไหนมีชีวิตรอดได้นี่แสดง
โอ้โหซุปเปอร์ปลาเลย
เออ แสดงว่าเอาชีวิตรอดได้ดีมาก
ทำบุญมาดีมากเลยนะเพลงถ้าเราตัวไหนสามารถรอดได้
ถ้าปลาตัวไหนเอามาปล่อยลงนี้แล้วมีชีวิตรอดอยู่ได้จนโตนี่แสดงว่ามันทำบุญมาเยอะมากแน่ๆ เพราะว่านกเยอะขนาดนี้นี่ไม่มีทางรอดเลยนะ
เป็นซูเปอร์ปลา
<laughs>
ซูเปอร์ปลาแบบว่า เฮ้ย
น้องเพลงดูสิ ตึมเลย
ทำจนต้นไม้หักแล้ว
เออ ต้นไม้โตไม่ได้เลยอ่ะ
แสดงว่าตัวมันหนักมาก
หนักสิคะเฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้ลูก
ฮะ
ดูนกอะไรอ่ะ
เฮ้ยนกอะไรอ่ะ
นกกะลาหัวขวาน
มันน่ะ
มันมี มันม
นั่นเองีดูดิเขาเอาหญ้ามาโยนปุ๊บหมาลายวิ่งเลย
เออ
ว้าวมาลายเยอะจริง
นี่พอดีเลยนะคะเพื่อนๆได้เวลาเขาให้อาหารสัตว์พอดี
อาหารตอนเย็น
เขาโยนมาเลยบุ้มไปเลยอะค่ะ
เขาจะได้เห็นสัตว์ออกมากิน
อะไร
อาหารพอดีเลย ตอนนี้เขายังไม่ได้เปิดทุกวันนะคะ เปิดเฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ ถ้าใครจะมานี่ต้องเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของซาฟารีให้ให้แน่ใจก่อนนะว่าเขาเปิดหรือยัง
เยอะมากเลย
อะไร ไรโน
อะไรไปลองกัน อันนี้อะไรคะน้องเพลง เพื่อนใครคะ เพื่อนน้องเพลงเหรอ
ไม่ใช่
นกกระจอกเทศนะเพลงนี่นกกระจอก
แมว
ฮะไหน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 
เทศ นี่ไงลูกลูกมัน
โอ้ยแม่แม่ดูสิ ให้มัน
คุณแม่ชอบตัวเนี้ย ตัวที่มันมีหงอนเหมือนราชินีอ่ะน้องเพลง
หนูรู้
เนี่ยตัวเนี้ย
มันน่ารักดีออก
มัน เออแม่ชอบตัวเนี้ย
จริง
นกอะไร
จริงรถต้องมีแค่แถวเดียวจะพอดีวิ่งสองแถวมันดู
คล้ายๆนกยูงแต่ว่าไม่ใช่อ่ะ
แต่รถเยอะมากเลยนะนี่นะ
เยอะ
ตลาดแตกอะ
อืม ป่าแตก
เออ
นกตัวนั้นมันกล้ามากเลยนะเดินกลางถนน
เออ
เออ
คนต้องระวังนกไงคะ
ขวางทาง
มันเดินแบบกระดึบกระดึบ
ดู รถติดอยู่ในสวนสัตว์เปิดเลยนะ อย่างว่าแหละวันหยุดใครก็อยากมาเที่ยวเนอะ
ก็มีคันหนึ่งที่ชอบจอด
นี่นกทำรังอยู่บนต้นไม้ค่ะ
ระวังชนม้าลายตัวนั้นเด้อ
ปัก
ตอนตอนนี้นะจ๊ะ เรารู้แล้วนะคะว่านกสายพันธุ์นี้คือนกกาบบัวเพนเชสโตก
<laughs>
<laughs>
นี่ค่ะเพียบเลย ดูบนต้นไม้คงเยอะเหมือนกัน
ไป
นกกาบบัว
ไปไปไปสิเดี๋ยว เดี๋ยวเลี้ยวตามไปก็ได้
อืม
นกเยอะจริงๆ
มีคันหนึ่งที่ชอบจอดนะ
มี คันที่อยู่ข้างหน้าเราชอบจอดแวะทุกจุดเลย พอจอดทีมันก็จะขวางรถคันอื่นเนาะ
ใช่ไม่ใช่นะ
เออ จริงๆก็
ขับอย่างเงี้ยมันต้องขับต่อเนื่องกันไปเรื่อยนะ
เออ ไปฝั่งนี้
อืม
มันไม่มีที่จอด
ฝั่งนี้นกก็เยอะนะแต่ฝั่งนั้นเยอะกว่า
อืม เอาสมมุติเพื่อนทำรังไว้แล้วเราขี้เกียจทำเราไปนอนรังเพื่อนได้ไหม
ได้
น้องเพลงคิดว่า
ได้
จะโดนเพื่อนจิกเอาไหม
ได้ก็แอบตอนเพื่อนไปหาอาหาร
<laughs> น้องเพลงดูตัวนั้นสิไปคาบกิ่งใหญ่มากอ่ะนั่นๆๆตัวที่อยู่กลางน้ำนั่นนะคะมันคาบกิ่งไม้กิ่งใหญ่มาก
ฮะ ไหนไหนไหนอะ เหรอ จริงเหรอ
เสร็จแล้วมันคาบไม่ไหวมันก็เลยทิ้งลงไป
อ่ะ
จริงๆก็แม่ก็อยากไปนั่งข้างคุณพ่อนะแต่แม่ก็ร้อนอ่ะ
เอ้า หนูโดนแดดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
ถ่ายตรงนี้ก็ได้
ไม่ร้อนเลย
ด้านนี้เยอะกว่านะคะ
ตรงนี้ก็เยอะอืม
เนี่ยนะพี่
นกเต็มเลย
นก
มาลาบ
มาลาบูสโต
ู สโตก
มาลาบู
มาลาบูคือตัวที่ ที่มีถุงอยู่ที่คอคออ่ะที่มีถุงอ่ะ
นี่เคยอยู่ในป้ายนี่แหละ
<laughs> นี่แหละนี่เลยยืนโชว์อยู่ตรงนี้พอดีเลย <laughs> นี่ไงเนี่ยมีถุงเหนียงมีเหนียงมีเหนียงอยู่ตรงคออ่ะ
เหมือนเป็นถุงเก็บอาหาร
อืม เรามาหลายรอบแล้วนะแต่เราก็ยังสนุกอยู่นะ
เฮ้ยอะไร
เดี๋ยวเราจะมาอีกหลายๆรอบให้คุ้มค่าตั๋วเลยคอยดูแซ่
คุณแม่อะไรเขียวๆ
ตอนแรกเนี่ยเขาจะ เขาจะซื้อมายังไงแล้วมันถึงไม่หนี
นี่ว่ายน้ำกันอย่างเบิกบานสำราญใจ
หรือว่าหรือว่าตัวเมื่อกี้มันไปว่ายน้ำเสร็จแล้วมันจะกลับกลับมาเล่นน้ำแถวนี้
อืม อืม
แต่ว่าในนี้คงมีปลาเหลือน้อยนะ เฮ้ยมันยืนหลับด้วยอ่ะ หนูพูดมากไหม เออเออเออมันกัดกันมันกัดกันด้วย
ข้างหน้ามีฝูงม้าลายข้ามสะพานข้ามถนน
โซนกวางอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
กวางอยู่ในป่านู่น
อันนี้โซนแรก
ตรงนี้นะคะเป็นสระของลูกนกตัวเด็กนะคะ
สระเด็กสระเด็กค่ะ
อืมนั่นแหละค่ะ
เป็นลูกนกเด็กแล้วก็ม้าลายเด็กด้วย
สุดยอดเลยไหมคะ แล้วก็มีบางบางตัวที่เป็นแม่มันคงจะเฝ้าอยู่แถวนี้แหละค่ะ
อืม
สวัสดี
ต่อไปเราก็จะไปเจอไทแรนโนซอรัส
เฮ้ย ไม่ใช่ยกไดโนเสาร์
ก็นั่นไง ตัวใหญ่เหมือนกันเนาะ
เฮ้ยเนี่ยค่ะนกที่คุณแม่บอกว่าชอบอะค่ะ
อืม
มันเหมือนมีมงกุฎอยู่บนหัวค่ะ
ใช่
สวยๆดี
น้องเป้
โอ้น้องเพลงดูดิ โอ้
หรือ
โอ้
ใหญ่กว่าใหญ่กว่ารถอีกน้องเพลง
เรา
โอ้โอ้โอ้
โอ้ยมีแผลด้วย
ทำไมทำไมตัวนั้นมันมีแผลอะ
ชนกันแน่เลย
อืมคงมันคงทะเลาะกันอ่ะ
เขา
ทะเลาะกันไหม
เห็นเห็นเป็นรูๆอ่ะ น่าจะเขา
อ๋อมันแหลมๆนะ
โอ้ ใครบอก
อันนี้เรียกว่าอะไรคะน้องเอก
แรดขาวค่ะ
เพลงรู้ได้ยังไงอ่ะ
ตัวเล็กกว่าสองไอ้กลุ่มเมื่อกี้
เอา
อ้าวมีป้ายบอกดี
อะนะเพ
เออนิดหน่อยเอง
อันนี้ตัวเล็กกว่ากลุ่มเมื่อกี้นะเมื่อกี้ตัวเบิ่ม
ซ้าย
เนี่ยค่ะอันนี้ กวางหลายชนิดมันรวมกันอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวเลยค่ะ
วิ่งเลนเดียวด้วยเหรอ
ตรงกลางแจ้งไม่มีเลย
มันร้อนนะก็มาหลบร่ม
ดีนะที่พอแต่ว่าเขาคงชนกัน
แล้ว ถ่ายไม่ค่อยชัดนะคะ เพราะว่ามันย้อนแสงเนาะ
แต่ว่า
สัตว์มีสิทธิพิเศษบนท้องถนนนะจ๊ะ
กวางมันคงชนกันละมั้ง สัตว์มีลิขสิทธิ์พิเศษบนถนนเหรอ
ตอนนี้นะจ๊ะ มันกำลัง เห็ดยักษ์นะครับมีเห็ดยักษ์ด้วย
โอ้ เห็ดยักษ์คุณแม่เห็ดยักษ์โอ้
ไหน
ห้ามห้าม
เอาไปแกงได้ไหม
ได้กินกินกันทั้งหมู่บ้านเลยนะเนี่ยเห็ดยักษ์
ไหนอะ แนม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 
เห็ดยักษ์โอ
โอ้้ยักษ์มาก
พามพาม ไม่ขำ
เพลงนี้ตัวอะไรอ่ะ
โอ้โห
กระทิงแดงค่ะ
ตัวใหญ่มากเขาไม่ใช่ตัวใหญ่
ดูเขามันสิ
แล้วหนูสังเกตอะค่ะกวางตัวหนึ่งตรงนั้นนะคะ
นินไกไง อันนี้คือตัวนินไก
มันมีฟางติดอยู่ที่เขามันด้วย
โอ้โห นี่ถ้ามันทะเลาะกันทีนี่ไส้ไหลเลยนะเนี่ย
ใช่ แต่หาวิ่งหาคนนะ
โอ้ แต่ว่าตัวอื่นก็น่ากลัวเหมือนกันนะ
อืม
ตัวสีดำๆนั่นนะ
มันอยู่ปนกับ อย่างอื่นได้ด้วยนะ มันอยู่รวมกันได้หลายชนิด
เป็นเพื่อนกัน ก็เป็นเพื่อนกันไง
อืม
ถ้าเขามันไปทะเลาะกันนี่โอ้ จบ
เออ
ตายทันทีเลยแหละ
ถ้ามันต่อสู้กันนะเห็นเนาะ
แค่แค่แทงทีเดียวก็ตายแล้วละมั้งถ้าเป็นคนอะ
ดูภาพกันนะมันต่อสู้นะต่อสู้กันยังไงเนาะ
อยาก
เขา
โอ้โห
รู้จัง
ใหญ่ๆยาวๆอย่างนี้เนาะ
เขาใหญ่มากอะ
ดู เดินเข้าไป
นกกวางนี่ก็สวยนะเนี่ย
เต็ม โรงจอดกวางเลย
เออ
มันไปฟิตอะไรกันอยู่ตรงนั้นอย่างเดียว
อาหารเขาเอาอาหาร
อันนี้นะคะคือ
โอ้ ดูเขาตัวสีดำๆนี่ดิน้องเมย์
หนูสนใจตัวสีดำๆเพราะว่าแบบเขามันยาวจริงๆ
ใหญ่มาก
อันนี้อิมพา
นะคะ
อิมพาลา
ยาพารา
เออ ฮะ
ยาพารา
โอ้โห ดูเขาอย่างแหลมเลยอะ
โอ้ต้นไม้ล้มเต็มเลย
ต้นไม้ล้มเพียบพอหนูแค่ยื่นอาหารไปลุมกันเลยแต่พออยู่ในกรงอ่ะใหญ่ๆปุ๊บ
ยิง
สนใจเราเลย
กินไหม บินหนี
คนให้เยอะ
มันอิ่มไง
แล้วทำไมในกรงมันกินอ่ะ
อืมอันนี้ตรงนี้ก็นกเต็มต้นเหมือนกัน
ก็ตรงนั้นเขาให้กินคนเข้าไปให้กินตั้งแต่เช้าไง
นกเต็มต้นไม้เลย ว้าว
เดี๋ยวตรงนั้นก็รถติดละ
อืม อืม
มันคืออะไรหรือเปล่า นอกจากกระเป๋าคุณแม่ โอ้ย
ระวังนะ
อ้ออ้ออ้อ
เดี๋ยวอะไรจิ๊บจิ๊บ
โอ้ยน้องเพลงดูตัวข้างหน้าไอ้เขาใหญ่มาก
เห็นแล้วค่ะ
เอาไปโซนเสือ
คุณแม่ทำไมเราไม่ได้ไปตรงป่านกแก้วอ่ะ
มีแต่รังนกเต็มต้นไปหมดเลย
ไปแล้วไงนกแก้วอ่ะ
ตรงแอคชั่นนะคะ
ไป
ป่าป่านกแก้ว
ไปมาแล้ว
X World
รถเยอะเลย
รถเยอะติด
ไม่เคยเยอะขนาดนี้แล้วตั้งแต่
ติดอยู่ในซาฟารี
ตอนนี้เรายังไม่ถึงโซนเสือ
ตั้งแต่เที่ยวมาครั้งนี้รถเยอะสุด
เราโอ้ย
อืม
แต่แต่ก่อนเกิดโควิดรถรถก็ไม่เยอะขนาดนี้นะ ให้คนไม่ได้เที่ยวนานด้วย
สิงโต
หมี
นกเต็มต้นไม้โอ้โห
สิงโตกับเสือค่ะ
ต้นนี้เวงดูต้นนี้ ไม่มีใบเลย
ฮะ
มีแต่นก
น่าสงสาร
เออดูซ้ายมือค่ะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวเราจะเจอเสือ
นกเต็มต้นจนมันโตไม่ได้อะ
ปลาตัวไหนรอดในนี้คงสุดยอด
ซุปเปอร์ปลา ต้องเอาไปเป็น
ตัวปลา
มันต้องเป็นอาจารย์ของป่า สอนวิชาเอาตัวรอดได้ นกเยอะขนาดนี้ อือหือ โอ้โห นี่พี่ พี่ครับ พี่อยู่บนยอดเลยนะครับ เนี่ยตัวนั้นน่ะ
พ่อพาอันเพื่อนพ่อก็พาไปด้วยสิ โอ้ ตอนนี้นะคะเรามีคนที่อยู่บนยอดดอยของต้นไม้ ต้นนี้คือใบน้อยมาก โอ้โห
มันรับน้ำหนักไม่ไหว
แล้วทำไมกวางตัวนั้นมัน มันตัวยาวจัง วิตัวนี้ตัวอะไรอ่ะ
นกเยอะมากสารพัดชนิดเลยอ่ะ เราไม่รู้จัก
บางชนิดมันก็มีป้ายบอก
โอ้ละ
เออ
วันนี้ตัวใหญ่กว่าสิงโตอีกนะพี่
อืม
จริง หรอ
อืม
เอาเลยดูสิ
โอ้โห พี่ พี่ดูแบบ เจ้าป่ามาก
อยากมาแบบฉันเป็นคนครองสวนสัตว์ที่นี่
ข้าเป็นคนครองถิ่นนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
มีเสือว่ายน้ำด้วย
แต่อยู่แต่อยู่ แต่อยู่บนเสือนี้ นกจะขี้ลงมาใส่เสือไหมน้องเพลง <laughs> เนอะ บนต้นไม้รังเสือนี่ก็มีแต่รังนกนะ
มีเสือเล่นน้ำด้วยนะคะ สองตัว
จอดเรามองไม่ได้
ไหนอะ
เสือเล่นน้ำสองตัวเลยอ่ะตรงนั้นอ่ะ
รถบังไงมองไม่เห็น
ก็นี้ผ่านทางพอดีเลย
เออ จอดขวางทางเพื่อน
เราไม่ได้จะ
เอ๊ะอย่าบอกนะคันนี้จะตัดหน้าจะตัดหน้าหรือเปล่ามาดูกันมาดูกัน แล้ว คันนี้ก็ช้าเหมือนเดิมโอ้ยคุณพ่อเมื่อกี้มันมัน
เสือเล่นน้ำ
ใช่ค่ะที่หนูบอกเสือเล่นน้ำ
อ้วนเลย
นู่นน่ะ เสือเล่นน้ำด้วย พี่ของคงร้อนแล้วเลยลงไปอาบ
ตัวนี้นอนยกแขนบนน้องเพลงเลย
ลงไปอาบน้ำ <laughs> เออจ้องเพลงดูสิ นอนเอาขาพาดกิ่งไม้ด้วยอ่ะพี่เสือ
มันสบายนะ
เออ
จะยืดเส้นยืดสาย
เออ แปลกประหลาดมาก
นะ คุณพ่อ
อือหือ
บรรยายได้เลย
โอเคครับช่วงนี้ เราก็รอดตายแล้วครับตอนนี้เรามาเจอนกอีกแล้ว นกพวกนี้
ดูครอบครัวนกครอบครัวนั้นใหญ่มาก
นกพวกนี้จะกิน หนอนเป็นอาหาร
ไหนนอน
อยู่บนต้นไม้
เรียกว่าไส้เดือนดีกว่า
อือหือใหญ่มาก
ใช่แล้วก็จะทำรังอยู่ด้วยกันเป็นฝูง ฝูงหนึ่งก็มีประมาณ ยี่สิบตัว ดูนกกับกวางตัวนี้ใครตัวสูงกว่ากัน เพลงนกกับกวางตัวเท่ากันเลย
เรียกว่าปีก
โอ้โห
วาง
ตัวใหญ่กว่ากวางเลย
ขา
เป็นโซนหมีควายแล้วนะ
ไม่ได้ค่ะหมีควายไม่สุภาพต้องเรียกว่าหมีกระบือค่ะ
พามพาม มีเด็กน้อยเปิดประตูรถเอามือออกจากรถเลยเพราะเห็น
จริงเหรอ
อืม
จริง
อันตราย
นี่เอ้าน้องเป็นมันเกาหลังให้กันด้วยอ่ะ
นี่ไง
ฮะ
แน่
นี่ไง
เฮ้ย
สี่ตัวเลย
สี่ห้า นู่นหกเจ็ดนู่นอยู่ตรงใต้นู่นน่ะ
หกเจ็ดแปด เอานกตัวนี้เห็นทุกเห็นทุกอันเลยเนี่ย
นอนอยู่เฉยๆ
นี่เจ็ดตัวเองน้องเพลง
มันมีแต่นอนหมดทุกตัวเลย
หมีกระบือน้องเพลงอ่ะ
มันไม่เดินนะถ้ามันเดินจะดูดี
จากที่เราเดินดูสัตว์มันมาทั้งวันแล้วนะคะ มีคนหมดแรงแล้วหนึ่งอัตรา กำลังนอนพังงาบพังงาบอยู่นะคะ
อืม
น้ำยาใหญ่ด้วย
ไม่ได้อะไรไหลจากกันไหน
น้องเพลงไปดูนกมาสนุกไหมคะ หมดแรงแล้วเหรอคะ ยังไม่ได้ยังไม่ได้สวัสดีคุณผู้ชมเลยค่ะ
นั่น
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เอานอนก่อนนะ
อืม
นอนเลยไงครับ
ได้ถ่ายสิ อืมหนูบอกว่าอย่าถ่ายไง